สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 ธันวาคมนะคะ เราจะดูดวงความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหานะคะ ตอนนี้เป็นคิวของราศีมีนนะคะ ราศีมีนเกิดตั้งแต่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะธาตุน้ำปลายธาตุมีดาวพฤหัสเป็นดาวประจำราศีเกิดนะคะ มาเราขอพลังงานของชาวมีนกันหน่อยนะคะ ว่าตอนนี้ชาวมีนมีเรื่องราวของความรักประเด็นเป็นปัญหากันแบบไหนนะคะ ขอพลังงานของคุณมีนหน่อยนะคะ ครูบาอาจารย์เปิดที่เปิดทางให้ลูกมองเห็นเรื่องราวของคุณมีนนะคะจำนวนมากนะคะ ทั้งหมดนะคะ ที่เป็นจำนวนมากที่เข้ามาดูขอพลังงานให้ตรงกับคุณมีนทั้งจำนวนมากๆนะคะ ขอพลังงานหน่อยนะ คุณมีนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ ในเรื่องราวของความรักของคุณ เจออะไรเข้าไปคะ9ดาบเอ้ย <laughs> ขออภัยมันดาบตรงไหนเนี่ย <laughs> นะคะ9ไม้นะคะ9ไม้ค่ะQueen of Pentacles นะคะ <coughs> นะคะ แล้วก็อันเนี้ย8ดาบเนี่ยดาบนะคะ8ดาบนะคะ เจออะไรเข้าไปอย่างจังนะคะ3ไม้นะ แล้วก็9เหรียญนะคะ ขอดูคนรักของคุณมีนหน่อยนะคะ คนรักของคุณมีนนะคะ ตอนนี้มีเรื่องราว ในความรู้สึกของคุณนะคะ เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้ขอดูหน่อยนะ คนรักของคุณมีนเป็นยังไงมั่งนะคะ ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงมั่งขอดูหน่อยซิมีอะไรเกิดขึ้น King of Swords King of Pentacles 4เหรียญ2ถ้วย และ Queen of Swords อ้าว King of Swords ขึ้นหน้า Queen of Swords ปิดท้ายอะไรกันน่ะ คุณสองคุณน่ะ ขอดูหน่อยนะคะ อดีตที่ผ่านมาในระยะใกล้ๆที่เพิ่งผ่านมาเนี่ย คุณมีเรื่องราวอะไรกันเกิดขึ้นในเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ระยะใกล้ๆที่ผ่านมานะ ขอดูหน่อยนะคะ มีอะไรเกิดขึ้นในใจของคุณสองคนมั่งขอดูหน่อยนะ มีปัญหามีประเด็นอะไรกันคะThe High Priestess The Lover 7เหรียญ Temperance ค่ะ Queen of Cup นะคะ มาดูกันสิมีน คุณมีนขา คุณมีนไปเจออะไรมาในความรู้สึกนะคะ เจอมาซะ9ไม้เลยนะ เจ็บหนักและเหนื่อย กับคนคนหนึ่งที่ว่าตัวเองมีฐานะ เอาการเงิน ขึ้นมา ข่มเอาสถานะความมีของตัวเองขึ้นมา ทำใส่ใครคนอื่นก็ได้นะ มีเรื่องราวของการถูกปิดหูปิดตาเดินหน้าไม่ได้ถอยหลังไม่ได้ ในเรื่องราวของคุณมีนบอกว่า คิดถึงในเรื่องราวของความรัก ที่มันเป็นประเด็นเป็นปัญหาคือความรักสามเศร้าของคุณเนี่ย นะคะที่เกิดขึ้นในใจเนี่ย เฝ้าคิดถึงในเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เสมอๆ เกิดความรู้สึกในใจบอกว่า จริงๆแล้วอะความเจ็บที่เกิดขึ้นในความรู้สึกความเหนื่อยหน่ายความรู้สึกผิดหวังความรู้สึกว่าฉันจะสู้ไหวไหมเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจ ไม่อยากเดินหน้าแล้วก็เดินถอยหลังก็ยังไม่ได้แต่มันเดินหน้ามันก็ยังไม่ได้มันไปไม่ได้ไง ก็เลยได้แต่ยืนคิดในที่ของตัวเองกับคนคนหนึ่ง นะคะที่บอกว่าตัวเองเป็นคนที่มีความพร้อมเป็นความดีดูเป็นคนดีดูเป็นคนใจดีเนี่ยดูเป็นคนที่ดีเนี่ย แต่จริงๆแล้วภายในเนี่ย แอบซ่อนอะไรสักอย่างหนึ่ง มีแผนในความรู้สึกขี้น้อยใจ ขี้วีน มาออกอาการว่าดีๆดูดีดูดีมากแต่ มีความวีนเกิดขึ้นในใจนะคะมีความน้อยใจเกิดขึ้นในใจจึงทำให้มีประเด็นเป็นปัญหากับความรู้สึก ตัวคุณมีนเองก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ฉันอยู่ในที่ของฉันฉันอยู่ได้ ฉันมีความสุขในที่ของฉันได้ ฉันไม่ต้องมีใครฉันก็อยู่ได้ อยู่สบายสบายในที่ของฉัน ฉันอยู่ได้ เงินงานความพร้อม ฉันมีฉันอยู่ได้คุณมีนบอกแบบนั้นนะคะ คนรักของคุณมีนมีสไตล์บอกว่า <sighs> เขาบอกว่า <laughs> ต้องถอนหายใจไง ไอ้ถอนหายใจคือไม่ใช่อะไรนะคะหมอหายใจไม่ทัน <laughs> นะคะ หมอจริงจังกับการอ่านไพ่ไงหมอหายใจไม่ทันนะคะด้วยความที่ว่าคุณมีนบอกมาแบบนั้นนะคะในตัวของคนรักของคุณมีนนะคะสไตล์ว่า มีการตั้งดาบ จัดหนักจัดเต็ม ยอมหักไม่ยอมงอค่ะก็ฉันเป็นคนไม่หวานก็ฉันเป็นคนแบบเนี้ย อย่างเงี้ย ไม่หวานไง แต่เปย์ได้ช่วยได้ให้ได้แต่ไม่หวาน แต่ถ้ามันมีปัญหาฉันพร้อมที่จะจบ ฉันพร้อมที่จะหักเพราะฉันคิดว่าฉันมั่นใจในความรู้สึกที่ฉันทำ ฉันมั่นใจกับความคิดที่ฉันคิดว่ามันใช่ นี่คนรักของคุณมีนนะคะ มีความรู้สึก ห่วงความรู้สึกในใจนะคะไม่อยากเสียความรักนี้ออกไปรัก แต่ความรักมันมีกำแพงกั้นระหว่างคุณสองคน นะคะเป็นความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหาต่างฝ่ายต่างตั้งกำแพงไว้ในใจของใคร แต่ละคนนะคะ มุมใครมุมมันเลยกำแพงใครกำแพงมันหันหลังใส่กันไว้นะคะ ไม่มองหน้ากันเลยณเวลานี้นะคะ <laughs> อาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับคุณและนะคะ เหมือน part ที่แล้วรู้สึกมันยังดีอยู่เลย <laughs> นะคะ รู้สึกอารมณ์ที่แล้วนะคะ มันยังมีความรู้สึกดีกว่านี้นะ แต่ทำไมอารมณ์นี้มันเป็นอารมณ์ที่แบบ <laughs> มันเป็นอารมณ์ตั้งกำแพงใส่กันอะไปหากันมาแล้วทะเลาะกันเปล่าขานะคะ มันมีเรื่องราวของการตั้งกำแพงใส่กัน ยอมหักไม่ยอมงอกันทั้งคู่นะคะ ต่างฝ่ายต่างก็ถือทิฐิถืออีโก้ในมุมของตัวเองนะคะ ประมาณนั้น ในเรื่องราวของอดีตที่ผ่านมาของคุณนะคะ เพราะไอ้ความรักที่มันแอบซ่อนรู้กันอยู่สองคนของคุณนั่นแหละนะคะ ทั้งสองคนรู้กันอยู่สองคนแอบซ่อนกันอยู่สองคนบอกใครไม่ได้นี่แหละความรักที่รักรักกันเนี่ยรักกันมาก แต่ทำอะไรไม่ได้คุณสองคนอะได้แต่เฝ้ามองกันอยู่ตรงนั้นแหละ ได้แต่คิดถึงกันอยู่ตรงนั้นแหละ แต่ไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยนะคะ แม้กระทั่งมือยังไม่กล้าจับกันด้วยซ้ำไปนะเวลานี้นะคะ ไม่กล้าแตะต้องตัวกันเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วในความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ ได้แต่เฝ้ามองกันนะคะ แม้กระทั่งจะกอดกันยังไม่ได้เลยค่ะนะคะ ความรักของคุณตอนนี้ตั้งกำแพงใส่กันไม่เข้าหากันนะคะ นะมือยังจับกันไม่ได้เลย อยากจับก็จับไม่ได้นะคะ อย่าปล่อยอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ขอร้องอย่าปล่อยมือฉันอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะคะ แต่ได้ก็ได้เฝ้ามองในความรู้สึกตรงนั้นอยู่เสมอๆทำอะไรไม่ได้นะคะ เพราะรู้สึกว่ามันมีเรื่องของความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรู้สึกนะคะ อาจจะมีเรื่องราวอะไรสักอย่างเกิดขึ้นไหมในความรู้สึกของคุณอะนะคะ เพราะมันมีเรื่องราวของ คนสามคนที่เกิดขึ้นในเรื่องราวของคุณ ต่างคนต่างตั้งกำแพงใส่กัน แต่มีอีกคนหนึ่งที่น้อยใจ มีคนหนึ่งที่น้อยใจ แต่อีกสองคนตั้งกำแพงใส่กัน เรื่องราวของคุณสามคนอะ แสดงว่าความแตกไหมคะเนี่ย <laughs> ความรักของคุณที่อยู่ในมุมซ่อนแอบเนี่ยมันแตกไหมคะ จึงทำให้คนจับได้แล้วน้อยใจหรือเปล่าเอ่ย ประมาณนั้น นะคะ มาทีนี้ขอดูหน่อยซิว่า ถ้าคุณมีนนะคะ บอกคนรักของคุณมีนได้ คุณมีนจะบอกคนรักว่าอะไร ขอดูหน่อยนะคะ พลังงานของคุณมีน ถ้าคุณมีนบอกคนรักได้นะคะ ถ้าชาวส่องนะ เข้ามาดูของคุณมีนนะคะ คุณมีนบอกคุณได้ คุณมีนจะบอกว่า Eight of Wands นะคะ Page of Swords 10 เหรียญ Eight of Cups และ8ไม้ ตัวของคุณมีนนะคะ ถ้าบอกคนรักได้จะบอกว่า ตอนนี้ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆแล้ว และฉันจะทำมันให้ได้ ฉันจะทำมันให้ดี และฉันมีความสามารถที่จะทำ ฉันจะสร้างฐานะครอบครัว ฉันจะทำสิ่งที่ดีๆ ตรงนี้ให้มันได้ และฉันจะ มีความสุข ในเรื่องราวตรงนั้นให้ได้ ถามว่า ฉันรักไหมฉันรักคุณนะไม่ใช่ฉันไม่รัก รักค่ะ แต่ฉันก็รักครอบครัวฉันด้วย นะคะแล้วก็คุณมีนบอกว่าได้แยกออกไปทำธุรกิจอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในมุมของเขานะคะแล้วก็ได้รู้สึกว่าธุรกิจของเขาค่อนข้างที่จะเติบโตและได้เงินนะคะเป็นธุรกิจที่เห็นรายได้เลยแหละนะคะคุณมีนบอกว่าฉัน ก็รักคุณนะ แต่ฉันก็รักครอบครัวฉันด้วยเพราะว่าครอบครัวมาก่อนนะคะคุณมีนบอกว่าครอบครัวมาก่อนนะฉันอยากจะให้ครอบครัวมีความสุข ฉันรู้ว่าสิ่งที่เราคบกันมันเป็นไปไม่ได้มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ มันมีแต่เรื่องราวของเขาต้องคอยแก้ไขปัญหาต้องคอยต่อสู้ต้องคอยฝ่าฟัน ในเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เสมอๆการเริ่มต้นใหม่ ที่จะต้องเริ่มกับคุณมันคงเป็นไปได้ยากมากเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันเลยเลือกที่จะสร้าง งานของฉันสร้างชีวิตของฉันเริ่มต้นใหม่ในมุมของฉัน เพราะว่าฉันเลือกครอบครัวของฉัน ประมาณนั้น นะคะ ขอดูหน่อยนะ ว่า ในเรื่องราวของคุณ คนรักของคุณ บอกคุณมีนได้นะคะถ้าคนรักของคุณมีนมาพูดนะคะ คนรักของคุณมีนจะบอกว่าอะไรเอ่ย ขอดูหน่อยนะ King of Wands Wheel of Fortune Knight of Pentacles The Moon 10 ดาบ คนรักของคุณมีนนะคะถ้าบอกได้จะบอกคุณมีนว่า จริงๆแล้ว เขารอโอกาส ที่จะมาหา คุณกว่าจะได้มามีโอกาสมาหาคุณมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ฉันพยายามคิดไตร่ตรองหาจังหวะหาโอกาสที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณมาหาคุณแต่การที่ฉันมาหาคุณกับการฉันได้ไปเจอสิ่งที่มันมีความ แอบซ่อนมันมีเรื่องราวของความสงสัยลังเลเกิดขึ้นในใจกันและกันมันมีเรื่องราวที่เกิดปัญหาเป็นประเด็นเกิดขึ้น ฉันกลับไปพร้อมความเจ็บปวด ฉันกลับไปพร้อมความเสียใจโดนแทง หลายสิบเข็มหลายสิบดาบ <laughs> นะคะโดนแทงเข้าไปขนาดนั้นเจ็บขนาดนั้นเลือดไหลนองกองท่วมเลยนะคะเสียใจมากๆทั้งๆที่ฉันพยายามที่จะมาหาพยายามที่จะ รอโอกาสรอเวลาที่จะมาหาเธอมามอบสิ่งดีๆให้กับเธอ แต่สิ่งที่ฉันได้กลับไปคือความเสียใจและความเจ็บปวด นะคะประมาณนั้น นะคะขอดูหน่อยนะว่าอนาคตของคุณทั้งคู่จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ ขอดูหน่อยนะในอนาคตของคุณทั้งคู่จะไปในทิศทางไหนขอดูหน่อยนะ ขอดูหน่อยนะคะ อ้าว The Hangman <laughs> The Hangman แล้วก็5ดาบเอาเข้าไปสี่เอาเข้าไปสี่สี่ถ้วยเอาซี่เอาซี่ต่างฝ่ายต่างเงียบเอานะคะ2ดาบ และ <laughs> Eight of Swords นะคะ สนุกดีนะชีวิตของคุณสองคนเนี้ยนะคะวนไปวนกลับแล้วก็มาทะเลาะกัน นะคะ The Hangman บอกว่า เงียบ รู้ทุกเรื่องแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันได้แต่แฝนหัวห้อยอยู่เงี้ยทำอะไรไม่ได้ไง ไอ้เรื่องราวของการทะเลาะกันไอ้เรื่องราวของการเอาชนะกันระหว่างคนสามคนเนี่ยมันมีการเอาชนะกันเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรู้สึก คนสองคนที่มีประเด็นกันเนี่ย ไม่สามารถไม่มีใครทำอะไรได้คนหนึ่งรู้ทุกเรื่องแฝนหัวห้อยเหมือนต้นไม้นะไม่ทำอะไรไม่ลงมาแก้ไขอะไรทั้งสิ้นอีกคนนั่งนิ่งๆเงียบๆเซ็งๆเบื่อๆใหม่ไม่อยากได้เก่าอยู่ก็อยู่อย่างนั้นแหละนะคะเบื่อเซ็ง มันเกิดความเลือกไม่ได้ทั้งคู่เลยทั้งสองคนเลือกอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะคะ แล้วมันก็มีเรื่องราวของการพยายามที่จะต่อสู้รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณสองคนนะคะค่อนข้างที่จะมีปัญหามีประเด็นมากๆนะคะหนักและเหนื่อยแต่ก็จะพยายามที่จะสู้ต่อไปนะคะสู้ต่อไปในวันข้างหน้าเผื่อวันข้างหน้ามันเจอสิ่งที่ดีๆในความรู้สึกมันจะรักกันได้ในสักวันมันจะเริ่มต้นที่จะไปด้วยกันได้สักวันหนึ่งจะมีความรู้สึกว่าเราสองคนเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ฝ่าฟันมาค่อนข้างที่จะเยอะอยากจะให้มันถึงวันนั้นแต่ณเวลานี้ นิ่งเงียบมุมใครมุมมันนะคะคงระยะยาวๆนะคะดูแล้วคงจะระยะยาวๆเลยเพราะว่า ไม่หือไม่อือเลยอะ นิ่งใครนิ่งมันโกรธใครโกรธมันก็ได้ นะคะประมาณนั้นนะคะนี่คือเรื่องราวของคุณมีนนะคะ รู้สึกจะเข้มข้นมากเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วดูเหมือนดีมากเลยนะ ใช่ไหมพอมาเดือนนี้ทำไมเป็นสภาพนี้ <laughs> นิ่งใครนิ่งมันซะงั้นนะคะ นะอันนี้เป็นไพ่โดยรวมนะคะของคุณมีนนะคะแล้วก็ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะแอดไลน์มาหาหมอนะคะ0884531019นะคะ0884531019อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะไม่ได้ระบุของใครคนใดคนหนึ่งนะขอให้เพื่อนๆนะคะเอาไปตัดสินนะคะดูกันแล้วตัดสินกันอีกทีนึงนะคะว่ามันเป็นลักษณะไหนอันนี้เอาเป็นแค่เป็น guideline ได้นะแต่อย่าเอาไปเป็นจริงเป็นจังว่าเป็นของของคุณนะคะ ให้ add ไลน์มาหาหมอนะคะมาถามคิวดูดวงกันได้นะคะว่า คิวว่างเวลาไหนนะคะหมอหายใจไม่ทันหายใจทางเหงือกนะคะแล้วก็ ใครส่วนมากทักมาด่วนๆก็ได้ดูเลยอะค่ะเพราะว่าหมอจะ ดูดวงตั้งแต่ 8 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาทุกวันยกเว้นวันพระนะคะจะเคลียร์คิวทุกคิวให้มันไม่มีคิวค้างนะคะจะให้ค้างน้อยที่สุดนะแล้วก็ ค่าครูช่วงนี้นะคะช่วงของโควิดนะคะที่มันโควิดกระจัดกระจายระบาดกันทั่วไปหมดเนี่ยนะคะเดือดร้อนกันทั้งหมดเนี่ยหมอก็เลยลดค่าครูให้นะคะเป็นค่าครูราคาพิเศษสุดๆนะคะโหลดลงมาต่ำมากนะคะเหลือ299 บาทค่ะมีเวลา50นาทีให้คุณนะคะจัดหนักจัดเต็มโปรโมชั่นให้คุณเลย299 บาทนะคะแล้วก็50นาทีนะคะในการที่คุณจะพูดคุยในเรื่องราวของคุณได้นะคะแบบสบายๆไม่เครียดนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะให้หมอเป็นศิลานีนะคะไประบายกับใครไม่ได้เลยนะคะก็มาระบายกับหมอนะเพราะว่าเรื่องบางเรื่องไปพูดกับใครไม่ได้หรอกค่ะหมอเป็นตัวกลางนะคะเป็นสื่อกลางให้กับคุณนะคะเป็นศิลานีพร้อมและ คุณบอกกล่าวเรื่องราวเหล่านั้นหมอก็จะหาวิธีแก้ไขช่วยคุณนะคะหาทางออกให้คุณนะคะช่วยเหลือกันและกันเนาะแล้วก็หากว่าใครนะคะต้องการให้คนรักกลับมานะคะ ให้คนรักกลับมาแบบง้อแล้วก็ง้อยากง้อเย็นนะคะง้อไม่ได้หรือมีเรื่องราวของอยากให้รักกันมากขึ้นทะเลาะกันบ่อยจังเลยเนี่ยอยากให้รักกันมากขึ้นนะคะก็ติดต่อมาหาหมอนะคะหมอมีวิธีช่วยคุณได้นะคะแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะเรามาเปิดไพ่กันดูก่อนนะคะมีเกณฑ์การกลับได้หมอก็จะช่วยคุณนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าคนไหนนะคะที่อยากจะลืมคนรัก และมันเลิกไปแล้วมันลืมยากลืมเย็นยืมไม่ได้สักทีนะคะทักมาหาหมอนะคะ อยากรู้อยากดูว่าเป็นลักษณะไหนก็ทักมาดูดวงนะคะหรือคนไหนอยากลืมนะคะก็ทักมาบอกได้นะคะเดี๋ยวหมอจะบอกวิธีไปนะคะว่าเป็นวิธีไหนนะคะทำให้คุณลืมได้ง่ายๆนะ ประมาณนี้นะคะในเรื่องราวของความรักนะคะกับคุณมีนนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเป็นกำลังใจให้กับหมอนะคะ ฝากกดด้วยนะคะฝากกดด้วยเป็นกำลังใจนะคะให้หมอเพราะว่าหมอจะไปเช็คดูว่ามียอดเพิ่มมาหรือยังมีใครติดตามเพิ่มหรือยังบางทีถ้ามันยอดขึ้นมากระดึบกระดึบมันก็มีความรู้สึกดีใจนะแต่ถ้ายอดมันอยู่คงที่หมอก็เฮ้ยยอดไม่ขึ้นเลยอะนะใช่ไหมฉะนั้นนะคะให้เป็นกำลังใจหมอนะคะกดติดตามให้หมอนะคะเป็นกำลังใจให้หมอด้วยกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆจากใจหมอเพ็ญนะคะขอบคุณทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ